เที่ยวคอนไฟกี่ดาววะคอนไฟกี่ดาววะได้แค่นี้เหรอวะฝีมือคอนไฟโคตรกระจอกเฮียโอ้โห
กะลี ไอ้ลูกกะลี
ยอมสิครับยอมสิครับ
ปัญญาอ่อนที่หาย ได้แค่นี้เหรอคนปลายเอาตายตายนะตายนะ
ไม่รออะไรอะยอมสิยอมสิ
ไม่ละโอ้โหเขาทำอะไรโอ้โหไม่ป่าทำอะไรได้มั้งวะโอ้โหได้แค่นี้เหรอโคตรกระจอกเลย
ยอมสิรออะไรรอทำไมอ่ะ เสียงผู้หญิงเมื่อกี้ใครวะไอ้เหี้ย
เออพูดบ้าแล้วพูดบ้าอะไร
บ่นคุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ต่อยมึงสองหนึ่งเลยมามามามึงมาเลย
มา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 แล้วอะไรไม่ออกบอกสองหนึ่งเกมห้า
ต่อยมึงสามหนึ่งอะอะ เหี้ย กูต่อยพวกหมดเลยมาเลย
เกมห้า ห้าเขาวัดกันที่ทีมเวิร์กไม่ได้วัดกันที่คนเดียว
ต่อยพวกหมดเลย มาเหอะมาเหอะไอ้เหี้ย
โม้ โม้โม้
เยอะจัดไอ้เหี้ยอยู่หน้ากูใส่หมดไอ้คุย
คนไปคนไปกี่ดาวยี่สิบดาวยี่สิบดาวยี่สิบดาวนี่ตานี้ตกสิบเก้าวะยี่สิบดาวตานี้ตกสิบเก้าวะ
มึงมาใกล้
จะบ้าตายค่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะไอ้สปากแม่งเยอะ
ยี่สิบดาวตานี้
ด่า
จัดอะ
โคตรกากเลยอ่ะ
ไม่บอกบอกให้โง่ดิบอกมึงก็มาต่อยกูแต่กูไม่ให้ต่อยหรอกไอ้เหี้ย เพราะเงินกูนี่ทับทับ
โอ้ยเหี้ย จะกินได้ปากง่ายสัตว์
ทำไมวะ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 โลกออนไลน์โลกออนไลน์เว้ย เนี่ยมึงจะทำอะไรมึงจะจ้างทนายชาตรีมาตบกูด้วยไง
เออ ไอ้เหี้ยกินได้ปากไอ้คุย
แน่นอนกูยอมรับ
ใกล้ๆนี่มึงตายไอ้สัตว์
ส่งออกมา
พ่อมึงไงไอ้เหี้ยวิ่งแม่มึงอ่ะแทงแม่งอยู่ด้านหลังแครี่ไป
กูได้ตัวหนึ่งว่ะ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 มึงทำได้ว่ะฆ่ายังไม่ได้สักตัวเนี่ยตายเท่ากูฆ่าไม่ได้สักตัว
เหี้ยกะหรี่สัตว์ เสียงแม่งไอ้คุย
ฆ่าไม่ได้สักตัว
ไอ้ลูกกะลี ไอ้ลูกกะลีครับ ไอ้ลูกกะลี
คุณโง่ไอ้สัตว์
ไอ้ลูกกะ
หัวได้
ทำอะไรไม่ได้แล้วหรอทำอะไรไม่ได้หรอคิดอะไรไม่ออกแล้วหรอ
ลี ไอ้ลูกกะลี
ยอมดิวะรออะไรอ่ะ
คิดอะไรไม่ออกแล้วหรอไงโอเอ็นโอเอ็นี
ไอ้ลูกกะล
เอ้ย
ไอ้ลูกกะลี
เหี้ยยอมเหอะยอมเหอะ
ไอ้ลูกกะลีครับ
ลองไปดูสวยเฮียอย่าพูดมาก จ่อเฮียคิดคำถามได้แค่นี้เฮียกี่ดาวเฮียกี่ดาวกี่ดาวแอ๊กแอ๊กแอ๊
ยอมเหอะยอมเหอะยอมเหอะ
ไอ้ลูกกะลี
กมาหน่อยดิแอ๊กหน่อยดิกี่ดาวแอ๊กมาหน่อยดิกี่ดาวเฮียหน่อยดิ
ยอมเลยยอมเลยยอมเลยไอ้เหี้ยยอมเลย
เอาวะกี่ดาววะโอ้โหโคตรกระจอกเลยเฮียสว่างจัดเอ้ยแล้วไงวะแล้วไงวะ
ยอมเลยครับ ยอมเลยครับ ยอมเลยครับกะหรี่ยอมเลย
แล้วไงวะไม่ยอมไม่ยอมเฮียพวกกูมาสามคนกูมาสามคนมึงไม่ยอมอ่ะมึงโดดดิออกไปดิออกไปดิ
กูไม่อยากเจอกะหรี่เลยอ่ะโอ้
แต่หยุดก็ได้
ไม่อยากเจอกะหรี่เลยอ่ะ เสียงแม่งสัตว์กลัวเลยไม่รู้
เฮียกูโคตร
กูประกาศชัยชนะ
คนอมกลัวอยู่อ่ะ
รำคาญ
กูไปแล้วไอ้เหี้ย ประกาศชัยชนะกูปิดไมค์แล้วอ่าสูงสูงกลับมาเป็นคนดีอีกครั้ง
เก่งมากเลยน้องสง
พี่บอกหยุดผมก็หยุดครับ
น่ารักมากน้องสง ไม่มีสมาธิเลย
ผมไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
ต้องกินข้าว คุยสีนะ
นะตรงนี้เล่นได้นะจริง
เดี๋ยวกูอยากใส่มันอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
คุยเหี้ย
บัตไฟมามันจะเข้าทางกู
ปากแม่งโคตรเหี้ย
ผัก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 หมดผักหมดได้ปะได้ปะได้ปะ
เหี้ยพวกนี้
ถ้าไม่ได้ก็ถอยถ้าไม่ได้ก็ถอย
You have been defeated. Enemy onslaught.